สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้ใหม่ก็มีความน่ารักของน้องแบมแล้วก็น้องมิลลิมาฝากทุกคนกันนะคะ ทุกคนค่ะซึ่งเมื่อคืนใช่ไหมที่น้องแบมได้มาไลฟ์สดขอโทษแฟนๆที่มารอรับที่สนามบิน แต่ว่าไม่ได้เจอน้องแบมเพราะว่าน้องแบมออกช่องทาง Fast Track ซึ่งแฟนคลับอากาเซ่นะคะ ก็ได้ถามน้องแบมว่าทำไมไม่ไลฟ์กับน้องมิลลิล่ะอะไรประมาณนี้แหละทุกคนแล้วน้องแบมก็บอกว่า แต่ผมไม่รู้จักเขาว่าเคยคุยกันแค่รอบเดียวเองครับ ประมาณนี้น้องแบมก็ตอบ ส่วนทางน้องมิลลิเองนั้นนะคะ ระหว่างที่ไลฟ์อยู่ก็คือแฟนๆก็ถามน้องเหมือนกันแหละว่าทำไมไม่ไลฟ์กับพี่แบมแบมอะไรประมาณนี้ แล้วน้องมิลลินะคะ ก็ได้มาเห็นแฟนๆนะคะ อัดคลิปช่วงที่แบบพูดถึงน้องมิลลิพอดีว่าทำไมน้องแบมถึงไม่ไลฟ์กับมิลลิล่ะแล้วน้องแบมก็บอกว่าไม่ได้รู้จักอะไรประมาณนี้ แล้วก็แบบเคยคุยกันแค่รอบเดียว น้องมิลลินะคะ ก็เลยได้retweet คลิปนั้นนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็พร้อมข้อความว่าพี่แบมแบมทุกคนก็บอกให้มินไลฟ์กับพี่เหมือนกันฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็แท็กน้องแบม แล้ววันนี้น้องแบมก็ได้มีการมาคอมเมนต์ตอบกลับน้องมิลลินะคะว่าผมเป็นพี่เหรอครับ มีเครื่องหมายคำถามด้วย เธอคือแบบลูกฉันเอ็นดูไม่ไหว น้องมิลลิก็ตอบกลับว่าหนู 20 ครับฮ่าฮ่าฮ่าเธอคือแบบเอ็นดูทั้งน้องแบมทั้งมิลลิอะตอนนี้แต่โดยปกติแล้วนะคะ ทุกคนค่ะลักษณะนิสัยของน้องแบมนะคะเขาก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าแบบคนที่ไม่ได้รู้จักหรือว่าไม่ได้สนิทมากๆ ถ้าน้องแบมเจอแบบน้องแบมก็จะเรียกพี่ไว้ก่อน แล้วก็แบบสวัสดีทักทายคือว่าแบบเรียกพี่นับถือเป็นพี่ไว้ก่อน คือแบบจะเป็นลักษณะนิสัยอย่างนี้โดยปกติของน้องแบมอยู่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือแบบเป็นความน่ารักอย่างหนึ่งแบบความน่าเอ็นดูของเขาอะที่แบบเราเอ็นดูเขามากๆ สุดท้ายนี้ก็คือฝาก MV เพลงของน้องมิลลิกับพี่แจ็คไว้ด้วยละกันนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยฉันพูดเรื่องโน้นมาออกเรื่องนี้ได้ยังไงไม่รู้ตัวเลย แต่ก็คือฝากด้วยนะคะสำหรับ MV เพลงนะคะ Jackson X MILLI นะคะ ชื่อเพลงว่า My Game นะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งไปฟังกันได้แล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ คือแบบเพลงเพราะมากๆจริง ๆ คือเสียงน้องมิลลิกับเสียงพี่แจ็คคือแบบเข้ากันสุดๆ แบบดีมากจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลองฟังกันนะคะ My Game นะคะ